สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะมาถึงบ้านแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องคะแม่ซื้อเนื้อให้บักหลายหนึ่งพากันซีเฮ็ดกินข้าวเช้ากันค่ะพี่น้อง แม่นมนิกกี้กำลังซอยเนื้ออยู่นะคะ
ค่ะอันนี้ซอยทำลาบนะคะ เดี๋ยวให้พี่ยอดซอยทำจุพี่น้องทั้งลาบทั้งจุ
คุณอ่ะ เนื้อใหม่ๆสดๆเลยค่ะพี่น้องพากันได้ยังกินข้าวเช้าค่ะ มาเด้อมากินข้าวเช้าน้ำหมูหนู
ก็มาแต่
เท่าไหร่
อันนี้
สำนักงาน
เท่าไหร่
จะ
แม่แม่
สุดบอ
ไลฟ์สดก็ได้
อันนี้จะซ้ำอันนี้จะทำอ่า
ไลฟ์สดเอาช่อง YouTube นะ
ใช่ใช่ไลฟ์ในยูก็ได้ตั้ง
เคียงนี่สิเป็นอันซอยจุค่ะเคียงนี่สิเป็นลาบ ลาบดิบลาบลาบสุก
แล้วเธอแชร์นะ
มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน
ไม่เดี๋ยวค่อยออกมาแชร์ก็ได้
แม่สวัสดีค่ะ
หน่อยไม่ท้อง
จำว่าหนูได้บ่หมูนี่
จำได้อยู่ ไปล่ำถามข่าวน้ำตอป้านอยู่ป้านว่าท้องแห้งก็บ่กล้าให้กินข้าวดอกว่า
<laughs>
ต่อป้านว่าอีหยัง
พ่อทากินข้าวน้ำหมูหนูก่อนนะจังกลับ
ไปฝรั่งเศสเจ้ามันไปเฮ็ดเจ้าเฮ็ด
ไม่จำกันได้ไหมแม่
กระท่อมน้อยคอยรักของเรานะคะ วันนี้เรามีสมาชิกมาเยอะมากเลยเป็นสิบคนเลย
ถูกบ่ล่ะมีอ่อน
อ้าวฟังทางนี้แม่นหยังบ่นี่ฟังทางฟังฟังทางนี้แม่นอัน
กำลังคิ้วผมอยู่ข้างในแล้ว กำลังเห็ดตัว
ซอยเนื้อค่ะพี่น้องมาเบิ่งฟังทางนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าฟังทางนี้เฮ็ดอิหยังกัน
ข้างในจุเอา เอาเอาไปคิ้วคิ้วคิ้ว
หลบหัว
เอ้ยอันสุกัญญาป้าดเพิ่นมาหัวเพิ่นเห็นต้นบักหมี่เพิ่นเศร้าใส่บักหมี่เลยพี่น้อง
ป้าข่อยขึ้นไปป่าแล้วทั้งต้นต้นเนี่ย
สุกค่าต้นเลยเด้
ปื๊ด
นี่พี่น้อง
ย่าอ่อนอย่างมันแหงล่างออกอย่าง
สุกค่าต้นเลยจ้า
บักหมี่สุกคาต้นค่ะพี่น้องเฮาสิพามาเบิ่ง
หอม
มาเบิ่งอันย่าอ่อนสุกัญญาพาบักหมี่เด้อค่ะพี่น้อง ดูวิธีการผ่าบักหมี่นะคะว่าจะสำเร็จไหม
ผลไม้ตามฤดูกาล นี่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 มันสิบอกเอาเอาอันนี้
นั่นนั่นเห็นบ่แม่สิพาเห็นนั่นเห็นบ่
เอาซุปมือเจ้าเจ้าซุปมือเจ้ามันย่ำจะป่าจะกาลูกมีดอยู่เลยเด้อมันจะมาติดมีด
นั่น <laughs>
เออมันก็สิออกมันยังทุ่งย่างเซ็ตปาดได้กัน
โอ้ยแล้วว่าเฮ็ดบ่เป็นเนาะแม่เนาะ
น้ำมัน
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
บาทอันไหนกับมีดเช็ดได้กันได้
น้ำมันนั่น
ไม่ต้องจุ่มน้ำบ่มีด
บ่บ่เกี่ยวกับน้ำ
บ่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 จุ่มก็ได้
บ่เกี่ยวกับน้ำพี่อ่อนเอามา
เอ้ยผู้ให้ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นนั่นล่ะเฮ็ดให้เบิ่งโลดนั่น
เฮ็ดน้ำกัน ลอยกัน
มันแล้วแต่เทคนิค
แหกกลางเลย
แต่ละคนปาด
อยาก
มาเบิ่งมาเบิ่งยายอ่อนสุกัญญาสิปาบักหมี่ค่ะพี่น้องสิได้กินบ่เอา
เออเอาอันนั้น
ถุงกับบ่พอถุงมาถุงกับผ้าใส่น้ำมันหมูเนาะแม่
เดี๋ยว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 
ใส่น้ำมันพืช
ใส่น้ำมันพืช
เอาเอามีดลูก
ป๊าดบักหมี่หน่วยใหญ่คักขนาดเลย
เอาเอาผู้ใดเห็นปิ้งหมูแม่บอแล้วซื้อปิ้งหมูมาให้เด็กหน่อยแม่มีผู้ใดเอาลงมา
เออมันคือบ่ลงหลอกว่ะ
ยายอ่อนสุกัญญาสิพาบักหมี่สำเร็จบ่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งเด้อสิได้กินบ่
มันคือบ่ลงหลอกมัน มันคือเป็นสองแง่สองงามจังสิ
ปาดบ่ลงร่องละพี่น้อง
เออ มันคือเป็นสองแง่สองงามจังสิ
ปาดบ่ลงร่องละพี่น้อง
เฮ้ ยได้เนาะน่าสิเป็นอันบักทุเรียนเนาะ
ไหนวะเรามาพาหอดบักนี่ขึ้นมา
คันเป็นบักทุเรียนคือสิคักเนาะหน่วยใหญ่จั่งซี้เนาะ
กูเป็นลุ่มแต่ว่าท่านแบบ
เอาไปจุ่มน้ำมันหมูน้ำตุ๋นอย่าใจร้อน
ป๊าดพี่น้องคะบักมี่
มันต้องผ่ากลางอีกจะพี่เด้อ
พี่ยอดกินเนื้อดิบๆมันสิเป็นรสชาติแบบใดซอยจุ๊อะ
มันอร่อยมาก
มันต้องคอยสิ
มันนัว
ตัดใส่มันออกได้เนาะ
แม่น
มันมีความหวานความนัวในตัว
แม่นพาเป็นเหลี่ยมๆออกหั่นนะ
ได้กินอยู่เด้
อืมเหลืองอุ้ม